สวัสดีนะครับ วันนี้พบกับพวกเรานะครับนิสสันมาบยางพรนะครับ กับรายการนะครับ Marchauto channel นะครับ วันนี้ เรามีกิจกรรมนะครับที่เราจะมาเซอร์ไพรส์ลูกค้านะครับ เดี๋ยวขอแนะนำตัวกันก่อนนะครับ ผมนะครับผู้การปอยครับ เช่นเดิมนะครับ
ปล่อยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ น้องน้ำหวานค่ะ
วันนี้เรามากันทั้งหมดเนี่ยนะครับ3คนนะครับก็ จะเข้ามานะครับเซอร์ไพรส์วันเกิดนะครับให้กับลูกค้าท่านหนึ่งนะครับที่ได้ซื้อรถกับเราไปแล้วก็ได้นะครับออกรถกับเราไปแล้วนะครับ วันนี้ตรงกับวันเกิดของพี่เขานะครับ แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมีการทำอาหาร วันนี้เราทำอะไรน้องหวาน
ทำเป็นยำค่ะ
ทำเป็นยำ ก็มีเชฟมาด้วยนะครับ คุณอ๋อยนะ วันนี้น้องอ๋อยจะนะครับมา จัดเตรียมวัตถุดิบแล้วก็มาปรุงยำนะครับ ให้กับลูกค้าได้ทานกันแล้วเดี๋ยววันนี้เราก็จะกินร่วมกับลูกค้าด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ข้างในว่าลูกค้าเขากำลังเตรียมอะไรอยู่นะครับ ไป
ไปกันเลย
ได้เลย นี่วันนี้เราเอานิสสันมาร์ช
อเมร่า อเมร่าอเมร่า
มุกครับมุกครับอเมร่าครับเป็นอเมร่านะครับ
มุกมุกมุก
ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับมีแต่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตรอบคันล้อแม็กปัดเงานะครับ กับโปรโมชั่นดาวน์เริ่มต้นที่ 39,900 นะครับ 99 บาทนะครับ แล้วก็ได้อุปกรณ์ตกแต่งครบตามนี้เลยนะครับผม ไป
โอเค
เดี๋ยวเรานะครับมาถึงบ้านลูกค้าแล้วนะฮะก็ เรียกก่อน
ปล่อยเรียกเลย
พี่โป้งครับสวัสดีครับ อยู่ไหมเอ่ย
โกดงสวัสดีครับ
โกดงอยู่โกดงสวัสดีครับวันนี้เดี๋ยว
ครับผม
มีเข้ามาทำ ยำให้นิดนึงคุณโป้งสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะฮะวันนี้ก็เราได้เตรียมนะครับ วัตถุดิบแล้วก็ พวก
<laughs>
ยำเนาะวันนี้เราทำยำ
อ่า
นะครับเดี๋ยวขอใช้สถานที่บ้าน
ได้เลยค่ะ
นะ
ครับ แล้วก็
ผมซื้อวัตถุดิบมาหมดแล้วนะครับใช้เวลา
เดี๋ยววันนี้ให้พี่กุ้งพาดู โรงงานด้วยเนาะโอเคครับ
นะครับเดี๋ยวหลังจากที่เราอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวให้พี่กุ้งพาแนะนำโรงงานนิดนึงเนาะเดี๋ยวเราจะได้ช่วยโปรโมทด้วย
อืมครับผม
ได้เลยค่ะ
ไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะครับ
ไป
ตามตัวเลยค่ะ
นี่
Well, hey, y'all, it's that time of year. So spike up the eggnog, spread some cheer. Go grab last year's fruitcake and let it thaw out. Put a Bud Light can on the top of the tree.
เตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ก็จะมาถึงขั้นตอนในการปรุง
กุ้งหมูกุ้ง กุ้งค่ะตัวนี้จะเป็นน้ำยำนะคะสูตรพิเศษของเราเลย
ว้าว
ใส่ไปหมดเลย <laughs> ก็เห็นอร่อยไงคะของเราก็จะให้ลูกค้าได้ชิมของอร่อยอร่อยของเรา
ไม่ได้มาขายนะครับอันนี้คือมาทำให้ลูกค้ากินนะ Okay.
แต่
น้ำยำอย่างที่บอกนะครับเมื่อกี้บอกวัตถุดิบมีอะไรมีน้ำตาล
อ่า
ทราย Okay.
น้ำมะขามน้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บ
น้ำมะขามเปียก
Okay. น้ำมะขามเปียก
แล้วก็ น้ำปลา
พูดดังๆหน่อยพี่อ๋อยฮะพูดดังหน่อย
<laughs>
โอเคนะครับ
อันนี้แต่เราก็จะแบบว่าไปเคี่ยวให้เข้ากันก่อนเพราะว่ามันเก็บแล้วใช้ได้นาน
มันต้อง เขาเรียกว่าต้มไฟ ให้มันจนแบบเป็นเนื้อเดียวกันเลยใช่ปะ
เคี่ยว
เคี่ยวไว้แล้วเพื่อที่จะ
แล้วก็น้ำปลา
ถนอม น้ำยำให้อยู่ได้นานนะครับน้ำปลาอันนี้คือ
แล้วเราก็เก็บไว้ได้นาน
แม่ค้าถนัดแล้วนะครับ แม่ค้าถนัดแล้วนะก็ ปรุงแบบ มืออาชีพนิดนึงเนาะแต่ถ้าเราแบบใหม่ๆก็ต้องมากะเอาเรื่องของ วัตถุดิบอีกทีนึงว่ามากน้อยแค่ไหนนะครับ
Drink too much, and he's on that hunt. Light the bonfire, y'all gather round. Ice down the Yeti, put the tailgates down, and the inflatables out, 'cause old Red's coming to town. Santa's bringing his bag full of toys, giving it out to all the good girls and boys. Pretty sure we're on the naughty list, so Santa just might up and skip. But just in case he's had a little too much, got that list where we're on the top of. Better act right now, 'cause old Red's
ว้าว
Wow.
เอา กุ้งปลาหมึกหน่อย พอแล้วมั้ง
กล้องสั่นหรือมือสั่น
มือสั่น
โอเค
โอเค
เอาน้ำหน่อยน้ำหน่อยพี่พงษ์
อ่ะเรียบร้อยนะครับก็ แม่ครัวนะครับ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วสีน่ากินมากกินไงบ้างพี่กุ้ง
กลิ่นหอมมากเลยค่ะ
<laughs> พี่กุ้งบอกกินเผ็ดไม่ได้พอดีเป็นช่วงที่เป็นกระเพาะแต่ว่าก็มีรสชาตินิดนึงนะครับ
หอม กินเผ็ดไม่ได้ใช่เป็นกระเพาะ
พี่กุ้งลองชิมดูเป็นไงบ้าง
ได้ค่ะ
นะฮะ นะครับ ลองดูว่าฝีมือแม่ครัวของนิสสันมาบยางพรจะเป็นยังไงบ้าง
สีสันน่าทาน
สีสันน่าทานมากนะครับ
ลองเลยนะ
ได้เลยพี่ แต่เผ็ดนิดนึงนะพี่เผ็ดเผ็ดอยู่ ได้อยู่เนาะมันจะออกแบบหวานนำหวานนำนิดนึงนะครับ หวานเปรี้ยวแล้วก็เผ็ด
ได้ค่ะ อร่อยค่ะ ได้เยี่ยมเลยค่ะ
อร่อยมาก
อร่อย อร่อยค่ะ
ยังไงก็ฝากพี่กุ้งแนะนำบอกต่อหน่อย มีเพื่อนมีญาติมีพี่มีน้องนะครับ
ค่ะ
อยากจะซื้อรถนิสสันก็เชิญได้เลยที่นิสสันมาบยางพรนะครับ ก็เนี่ยซื้อเสร็จหลังการขายเราก็มาดูแลเนาะเข้ามาจนแบบ
ค่ะ
เป็นแบบ ญาติพี่น้องไปแล้วมั้งเนาะพี่เนาะมานี่ประมาณสัก10 กว่ารอบแล้วล่ะ
ลูกค้าอย่าเบื่อแล้วกัน
นะครับ เดี๋ยวรอนะครับเฮียโกมานิดนึงเฮียโกออกไปข้างนอกนะครับ
ไปไหนแล้วล่ะโกดงไปไหนแล้วคะ
น่าจะออกไปดูหน้าโรงงานครับแป๊บนึง อร่อยอร่อยครับ สุดยอดมาก Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday อีกรอบหนึ่ง to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you ครับผม เฮียเป่าเลย
เอาเลย
ขอให้เฮียโกดงมีความสุขมากๆนะครับ ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ ในหน้าที่การงานสุขภาพแข็งแรงนะครับเฮงๆรวยๆ รวยรวยรวย ครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูธุรกิจของลูกค้านะครับ ที่วันนี้เนี่ยเราได้เข้ามาเซอร์ไพรส์แล้วก็พอดีว่าไหนๆก็มาแล้วโปรโมทธุรกิจให้กับลูกค้าด้วยนะครับก็ลูกค้าเนี่ยได้ ทำธุรกิจเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าเป็นโรงงานผลิตลูกชิ้นถูกไหมครับ นะชื่อว่าอะไรพี่
โรงงานลูกชิ้นโกดงค่ะ
โรงงานลูกชิ้นโกดงนะครับ ก็ส่งให้กับ
ส่งให้กับร้านค้าปลีกส่ง ให้กับลูกค้าทั่วไปอะไรเงี้ยจัดจำหน่าย
ครับในละแวกของชลบุรีระยองนี้หรือว่าทั่วประเทศ
ก็คือตอนนี้เราสามารถไปทั่วประเทศเพราะเราผ่านมาตรฐานอย.แล้วค่ะ
ครับผม โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูในโรงงานกันนะครับเรื่องของ
ค่ะ
กรรมวิธีขั้นตอนเนาะในการผลิตนะครับ
ค่ะ
ว่าเริ่มจากตรงไหนอะไรยังไงเชิญเลยครับ
ได้ค่ะ
นี่เลยครับ ก่อนที่จะมาเป็นลูกชิ้นนะครับ ให้เราได้รับประทานกันนะครับ ก็ต้องมีการ เตรียมวัตถุดิบขั้นตอนนะครับต่างๆนะครับ มีเครื่องบด นะครับ เครื่องปั่นเครื่องบดเนาะมีเลยโรงงานนะครับได้มาตรฐานนะครับ มี เครื่องจักรในการผลิต ห้องบรรจุนะครับ
ใช่ค่ะ
พนักงานกำลัง ชั่งกิโลให้มันได้ตามมาตรฐาน1 กิโลครึ่งกิโลอะไรประมาณนี้ แล้วพอบรรจุเสร็จก็จะนี่ฮะ
แพ็คใส่ถุง
packaging
ค่ะ
ครับพี่แมนนี่ฮะ
ครับผม
เสร็จแล้วก็จะเป็น
อ่า
แบรนด์ของโกดง
นี่เลยค่ะ แบรนด์ของโกดงเลยค่ะ
อ่า โอเคครับ
แจ่มๆชัด
แล้วก็เดี๋ยวบอกราคาหน่อย
ๆค่ะ
เดี๋ยวยังไงเรื่องราคาเนี่ยมันมีเขาเรียกว่ามันมีหลา
หลายเกรดใช่ค่ะหลายเกรดหลายตัว
ยเกรด เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ให้
ได้ค่ะ
อ่า
ท่านใดที่สนใจนะครับ ก็โทรติดต่อทางเจ๊กับทางเฮียได้เลยนะครับเฮียโกดงได้เลยแล้วเดี๋ยวเขาจะแจ้งอีกทีหนึ่งว่าเราต้องการลูกชิ้นแบบไหนอะไรยังไงนะครับสั่งมากสั่งน้อยยังไงขายหมด
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ ขายหมดขาย
ถุงหนึ่งก็ขายต้องมาซื้อ ที่โรงงานก็ขายนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวฝากเบอร์ติดต่อนะครับ ไว้ให้กับทาง
ค่ะ
เพื่อนๆนะครับที่ติดตามนะครับ
โอเคค่ะ
ช่อง Marchauto Channel ของเรานะครับ ตรงนี้ไว้ให้ด้วยเนาะยังไงก็ขอบคุณพี่กุ้งมากๆเลยนะครับ
ได้ค่ะ ค่ะ
ครับผมก็เรียบร้อยนะครับเป็นยังไงบ้างครับพี่วันนี้รู้สึกประทับใจไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ถามนิดนึง
ประทับใจค่ะ
ประทับใจครับ
ประทับใจมาก
อาหาร
อร่อยมาก
ๆครับผมนะครับ
ค่ะ
รสชาติจี๊ดจ๊าดนิดนึงเนาะพี่เนาะเพราะว่าไม่ค่อยกินเผ็ดเท่าไหร่นะแต่ว่ามันต้องมี
ครับผม
แต่อร่อยแต่อร่อย
เผ็ดนิดนึงยำมันต้องมีเผ็ดนิดนึงนะครับ
ค่ะ
บริการดีแบบนี้เดี๋ยวมีคันต่อไป
แล้วก็ โอ้ยขอบพระคุณมากๆขอบพระคุณมากๆครับ
ค่ะค่ะ
ขอบพระคุณมากๆนะครับ ก็ยังไงนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่กุ้งกับเฮียโกดงด้วยนะครับที่ให้พวกเราเนาะได้เข้ามานะครับ
ค่ะ
เขาเรียกว่าเป็นทำกิจกรรมนะครับ
ค่ะ
บริการหลังการขายนะครับ ก็มาอวยพรวันเกิดแล้วก็มาทำอาหารให้นะครับ รู้สึกมีความยินดีมากๆนะครับ ที่ลูกค้าเนาะให้การต้อนรับแล้วก็เหมือนกับเป็นครอบครัวเนาะนะครับมาจนลูกค้าเริ่มแบบ
ครับ
ไว้ใจละ
ไว้ใจแล้วค่ะ
นะครับ ไว้ใจแล้วนะครับ ก็หลังจากนี้ไปนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีการติดต่อมาเรื่อยๆ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็เห็นเมื่อกี้คุยละนะครับเฮียอยากได้รถตอนเดียวสักคันหนึ่งเนาะเดี๋ยวผมลองไปดูเงื่อนไขให้นะครับ
ครับผม
ค่ะ
ผมตรงนั้นก็ขอบพระคุณมากๆเลยเนาะขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณค่ะค่ะ ค่ะ
ฝากทิ้งท้ายว่าอาเมล่าขับดีมาก
เวลาขับดีมากนะครับ
เยี่ยมเลยนะคะอเมล่าเนี่ยค่ะแบบวิ่งดี
เมื่อวานเอาไปกรุงเทพมา
ใช้ได้เลย
ขับแซงจะได้ประหยัด
โอเคนะครับ การันตีจากผู้ใช้จริง
ใช่ การันตีเลยค่ะการันตี
ครับผมใช้จริงใช้จริง
นะครับ
ค่ะโอเคบ๊ายบา
โอเคครับบ๊ายบาย
ย
ครับ ก่อนกลับนะครับ นี่นะครับพี่กุ้งกับเฮียโกดงครับ มีลูกชิ้นฝากไปให้พวกเราด้วยนะครับ คนละหนึ่งถุงขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ จะซื้อลูกชิ้นก็มาติดต่อที่นะครับ โรงงานของโกดงได้เลยนะ อยู่แถวหนองแขวะชลบุรีไม่ไกลนะครับ นี่เลย ครบ
จอ
จ้อหมูยอนะครับ
หมูดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย